เอฟซีแฟนคลับ
เอาเป็นเครือบ่
ช่องพังน้ำหวานทุกท่านนะคะ
เป็นเครือดี
เราเตโต้
เหลือได้ตู้
วันนี้ก็อยู่ร้านกล้วยนะคะ มาซื้อกล้วยให้น้องน้ำหวานนะคะ ย้อนหลังงานวันเกิดให้นางนะคะ
เครืออะไร
โอ้ย้อนหลังงานวันเด็กให้นะคะ
เอา
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้จักหวีนะ
นี่
อันนี้หกหวีร้อยค่ะ
เอาหกหวีเลยเอาเอาสาม
ครับ เอาสามร้อยครับ
เอาสามร้อยเนาะ
เวลานี้ถูกนะคะ
ไปส่งด้วยครับ รถ รถเดี๋ยวนี้ครับ
ทะเบียนอะไร
ทะเบียนที่หนึ่งเจ็ดสองสุรินทร์ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดสองสุรินทร์
ที่เราสาดใส่ของขั้นเดียวครับแต่นี่ท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะ
สุรินทร์เขมร
อ๋ออ่า <laughs> เพราะว่า
เอาสามร้อยมันมาจ้ะ
จ้ะ
ครับ
อืม คนหล่อยนะคะ ก็จะย้อน วันเด็กให้น้องน้ำหวานนะคะ วันนี้ ค่ะ จะได้กินของหวานๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ โดนๆเห็นมาเทียเนาะ นานๆเห็นมาที่ไหม บ่ได้มาประจำบ่
กะแล้ว
ไปครับผมไปลุยต่อครับ
แต่จะหากล้วยได้จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเดินดูมัน มันแก้วนะคะ ว่าจะมีไหมนะคะ มันแก้ว ดูมันแก้วนะคะ มันแก้วก็มี มันแก้วที่นี่หายากนะคะ ไม่ค่อยมี เดินดูก่อนนะคะ ที่นี่ก็อำเภอสตึกนะคะ จะเงียบมากนะคะ ช่วงนี้ เรา เราซื้อผลไม้เสร็จนะคะ เราก็จะไปตัดอ้อยให้น้องน้ำหวานต่อนะคะ ไปดูมันแก้วก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้คนไหลจะ เลี้ยง กล้วยน้องน้ำหวานนะคะ วันนี้มาซื้ออาหารที่น้องน้ำหวานชอบนะคะ ซื้อกล้วยนะคะ กล้วย มีบ่เนาะหายากด้วยนะคะ
บ่มี
ไม่มีบอก
ไปทำหรอ
ถามมึงถามมึงคนลอย
มีมันแก้วมะพร้าวครับ
อ๋ออันนี้มีอยู่ค่ะ
ทำตายแล้วครับ
มีอยู่เอาถุงหนึ่งค่ะ
ฮะ
ถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งครับ เอาถุงเดียว
ถุงละเท่าไหร่นะ
ส่งกันด้วยครับ
ร้อยห้าได้ครับ
แค่นี้แหละถือเขาไปส่งถือผู้ไปถือเรา
บอว่าถือดอก
รถจอดใส่
แต่ยุทธลาครับ
สาราทะเบียน
สี่หนึ่งเจ็ดสอง
สี่หนึ่งเจ็ดสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คนหล่อยนะคะ ก็ มาซื้อกล้วยนะคะ
ปวดเหี่ยว
ไปให้น้องน้ำหวานนะคะ เอาคุณไปเข้าห้องน้ำก่อนไป
หัวหน้าโมโหอยู่ไส โอ้โหเป็น มือสอดหาได้ดี
ตอนนี้ก็ซื้อกล้วยแล้วนะคะ ก็มาซื้อมันแก้วต่อนะคะ
สี่หนึ่งเจ็ดสองเนาะ
ค่ะสี่หนึ่งเจ็ดสองค่ะ มา เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เรามาดูนะคะน้องน้ำหวานจะเห็นกล้วยนะคะ ที่พ่อเขาเลี้ยงในวันนี้นะคะ จะมีความรู้สึกอย่างไร ห้องน้ำอยู่นั่นแหม
แม่นบ่
เออ
นี่เห็นบ่
คนไหลปวดฉี่กั้นฉี่ไม่ได้นะคะอ่ะอันนี้แบงอ่ะ วันนี้คนไหลก็ เดินไปฉี่นะคะ อ่านี่อ่ะนี่ กั้นฉี่ไม่ได้คนลอย
บอเปียวยังอีกวะ
เอากระเป๋าตังค์มาให้ฉัน
มาพาไปเลย
อ่า ตอนนี้คนลอยก็ไปฉี่อยู่นะคะ กั้นฉี่ไม่ได้ฉี่จะแตกค่ะ เดี๋ยวพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปเดินดูนะคะ ผลไม้ต่อ เราไปดูกล้วยร้านนู้นอีกนะคะ สามสี่ วันนี้แม่บ้านกับคนหล่อยนะคะ จะเน้นหาแต่กล้วยให้น้องน้ำหวานนะคะ เพราะว่า นางชอบมากนะคะ จะหาซื้อกล้วยสวยๆให้ลูกสาวก่อน อุ้ยป้าแดงค่ะ วันนี้จะนินทาคนหล่อยให้ฟังนะคะ กั้นฉี่ไม่ได้นะคะ เป็น เป็นผู้ชายที่กั้นฉี่ไม่ได้ ฉี่ก็ฉี่เลยนะคะ คือ เขาแบบ ข้างหลังเขาแบบ เขาไม่แข็งแรงนะคะ กั้นฉี่ไม่ได้ วันนี้เขาว่าเขาจะ เลี้ยงลูกสาวเขานะคะ เลี้ยงกล้วย กล้วยร้านนี้สวยมากนะคะ กล้วยร้านนี้สวยมาก สวย นะ นี่สวยมากนะคะ อันนี้ยังไงเท่าใด
แม่สี่สิบ
อืม ค่ะ วันนี้น้องน้ำหวานได้กินกล้วยนะคะพอดี ควรอร่อยนะคะ เขาอยากให้ลูกสาวเขาได้กินนะคะ วันนี้ ย้อนหลังวันเด็กให้นางเมื่อวานนะคะ เมื่อวานว่าจะมาซื้อนะคะ แต่ก็ ทำภารกิจกลับค่ำมากเลย เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ซื้อให้กินเมื่อวานเลยอ้อยต่อ ไปตัดอ้อย ที่สตึกนี่แหละค่ะ ตัดอ้อยให้น้องน้ำหวานต่อนะคะ เพราะว่าอาหารไม่มีแล้วนะคะ เอาสำนี่ อ่า อ่า อันนี้บ่เอาเด้อยาย มาแล้วนะคะ ป้าแดงบอกว่า คุณน่ะ ยากกว่าผู้ชายไม่ยิ่งอีก
ครับผม
<chuckles>
ปวดมาแต่เงียแล้วครับ ปวดมาตั้งเยอะแล้วครับ
ว่าก็ต้อง ค่ะ
เป็นที่ สายหยุ่มบดีครับผมแต่หน่อยๆครับ แล้วก็สายหยุ่มบดีครับผม
ใจ
เขาบอกว่า
ถ้าว่าปวดอะไรก็คือต้องต้องเฝ้าครับผมต้องเฝ้าที่ของน้ำครับ
จะ สวัสดีจ้าวันนี้น้ำหวานได้กินกล้วยค่ะ วันนี้น้องน้ำหวานได้กินกล้วยอร่อยอร่อยนะคะ ป้าแดงบอกว่านั่นล่ะจังบ่ได้ลูกให้เขาจักเทื่อ
ครับ
กับคนรักนะ <chuckles>
อืม
แห่งๆคือกันเลย
เอาจะบาทเลย
สอง
ลองไปเสียงสมสมอะไรเนี่ย
ไปกินยาให้น้ำหวานกินกล้วยหอมว่ะ
ยาวจะบาดด้วยครับผม
มันแพงเนาะ
พ่อมันกัน
กล้วยหอมหวีเท่าไหร่
หาหอมนั้นร้อยยี่
หมอนี่แม่
เอาตัวนี้สิ
อ๋อ กองละ
เออ
แปดสิบหกสิบก็มี
อืมกองละแปดสิบคะแนนนะคะพี่พีเอฟซีเนี่ยกองละแปดสิบ เจ็ดสิบก็มีนะคะกล้วยหอม ขายเป็นกองนะคะ สามหวีสี่หวีนะคะ นี่ค่ะ อู้นั่นหวีละสี่สิบนะคะ สวยมากนะคะหวีสี่สิบ สี่สิบคะแนน สวยมากนะคะกล้วยน้ำว้า อ่ะแบ่งถือไปเลย
ถือครับถือครับหนูครับถือครับ
อืม เอาไป อ่ะ กลับรถเลยค่ะเสร็จแล้ว
ขับรถเลยครับ
เพราะอันนี้เราซื้อแต่กล้วยร้านนั้นก็เอาไปแล้วนะคะเขาเอาไปส่งแล้วแล้วก็กล้วยร้านนี้
ดูน้ำแต่ครับผม
ข่อยฮอดสะพานใหม่นะ
แล้วก็ยัง วันนี้นะคะพาคนป่านะคะมาเดินมาเดินในเมืองนะคะพาคนป่า เราจะไปตัดอ้อยกันต่อใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมอ่ะ
จะมุ่งหน้าไปตัดอ้อยกันต่อครับ
อ่ะ
โยโย่
ไป อ่า วันนี้พาพี่ เอฟ ซี มาเที่ยวนะคะ ค่ะกล้วยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ถูกอยู่นะคะหวีละสี่สิบนะคะหวีใหญ่มากหวียี่สิบห้าก็สวยนะคะแม่บ้านเอาหวีละยี่สิบแล้วก็หวียี่สิบห้านะคะไปให้น้องน้ำหวาน กล้วยหอมบ่ค่อยแพงค่ะป้าแดง พอพอได้ค่ะกล้วยหอม พอกินได้ ตอนนี้กล้วยถูกอยู่นะคะตอนนี้ไม่แพงนะคะไม่ถือว่าแพงนะคะหวีละสามห้าก็สวยสี่สิบก็ใหญ่ดีนะคะสวย ใหญ่ดูค่ะ หวีละยี่สิบก็โอเคค่ะกินได้โอเคสวยอยู่นะคะ
นั่นนั่นดื้อเสียง
<laughs> เด็กหน่อยตีกัน เด็กหน่อยตีกัน วันเน้นเน้นเน้นกล้วยนะคะวันนี้เน้นเน้นกล้วยนะคะวันนี้เน้นกล้วย เน้นกล้วยนะคะ แต่แตงก็ถูกนะคะแตงกวา แตงกวาก็ถูก
มามามาแต่จริงๆมันดักฝั่งโน้นนะ เวลาขับรถแล้วมันสาย
เมลอนก็สวยนะคะโอ้แคนตาลูป แคนตาลูปก็สวย สวยเลย เดี๋ยวมือหลังมาใหม่ ขอเบอร์หน่อยวะ ขอเบอร์ได้บ่ นี่กล้วยร้านนี้ถูกมากนะคะ เอ่อ หลายช่องก็มาเอาที่นี่นะคะ
ใช่
เนาะ
หลายช่องเลยพวกดาวพวกไอ้ไอ้เลิฟพวกนี้ก็มานี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปส่งสองสามวัน
อืม เอามาซื้อที่นี่ใช่ไหมคะ อืม กล้วยที่นี่ถูกนะคะ พวก เอ่อ พี่ ๆ นะคะ ช่องพี่ดาวมงคลช่องนี้นะคะ ก็มาซื้อที่นี่นะคะ ถูกแล้วก็สวยด้วยนะคะ สมราคาด้วยนะ
ถือไปติ ถือเอาติ
ฮะ
ถือเอาติ
บ่ สิขอเบอร์เพิ่น เพิ่นเอาไปส่งแล้ว เขาไปขายอยู่รถว่ะ เดี๋ยวจะขอเบอร์แม่ค้าก่อนนะคะ เมื่อกี้เอาร้านนี้ไปด้วยนะคะ สวย ที่นี่ก็มีเจ็ดหวีร้อยก็มีเนาะ
ใช่
มีเจ็ดหวีร้อย หกหวีร้อย ห้าหวีร้อยนะคะ ที่นี่ เจ้านี้นะคะ แบบว่าถ้าว่าแบบ ถ้าซื้อพัน พันคะแนนนี่คือแบบได้หลายอยู่เนาะ พันคะแนนนี่ได้หลายอยู่
ไอ้เที่ยวเมื่อกี้ไปสั่งอยู่สามส่งไปส่งดาวสามพันสองสามหมื่นครับ
อ๋อ ส่งช่องน้อง ด พายพาย
ส่งส่งดาว
ช่องดาว ดาวมงคลอ๋อ
เออ
เขามาซื้อที่นี่เหรอคะ
เอานี่ที่
อืม
ไปส่งเลยไปส่งถึงที่เลย
ส่งถึงบ้านตากลางใช่ไหมคะ
เออใช่แกแกเอาเงินมาให้ไอ้
ถ้าว่า บัญชีไว้
เอฟ ซี เอฟซี
อ๋อ
ส่งเงินมาให้
ใช่ค่ะ พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
ไม่สมมุติว่าอย่าง อย่างหนูนี่ช่องพังน้ำหวาน ถ้าแบบ
อืม
สิขอเบอร์ไว้ ถ้าเกิดแบบมีพี่ เอฟ ซี เพิ่นใจดีแบบให้ซื้อพันสองพันก็ส่งแม่นบ่ค่ะ
ส่ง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 พันหนึ่งก็ส่งครับ
ส่งเนาะ พันหนึ่งก็ส่งใช่ไหมคะ นี่ข้อยอยู่บ้านท่าลาดนี่
เออ
ใกล้ๆนี่แหม
ครับได้ได้
ใกล้กับบ้านตากลางอยู่ ค่ะ เดี๋ยว
บอกขอหลานหนูไว้บ่
ฮะ
บ้าน
หลานหนูกระทรวงเด้
บ้านบ้านบ้านทลากับหูหูหูจักไอ้ที่ลืออยู่วะ
ฮะ
ไอ้ที่ลืออะไอ้พี่ไส้เลยนี่ที่ลืออะ
ส่งบนบ้าน เพราะว่าน้ำมันส่งบนบ้านเขาอะ
ทิศลือไอ้ ไอ้ที่ลือนะบ้านบ้านทลาดตรงหู
อ๋อ พ่อใหญ่ลือก็เพิ่น
คน คนบ้านตลาด
ครับผมพ่อบ้านตลาด
อันนี้เดี๋ยวนี่เราบ้านตลาดอ่ะ
แน่นอน
อ๋อ
เออ
ข้อยนี่ก็
ผมก็เป็นร้านเพิ่นละ
หลาน
เออลูกหลานเพื่อนที่ครับเออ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 
หลานเพิ่นช่องช่องเพิ่นช่องหยังนะพลอยทองติ
ผม เออ
พายพลอยทอง
ไปบ่ได้บ่แกแกบ่ได้มาหาเทีย
แกยาก
พ่อพ่ออยู่พี่นางอยู่วังไปส่งดาวหันพ่อพี่นางอยู่ล่ะ
ครับเพิ่น เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเนาะสมุน
แม่นว่าว่าแกนอนโรงพยาบาลละพี่นางมาบอกคือว่าแกนอนโรงพยาบาล
ออกแล้วออกแล้ว อืม ค่ะ เดี๋ยวกลับก่อน
ครับครับ
ถ้าว่ามี เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นสิสั่งจั่งใดก็เดี๋ยวสิโทรหาเด้อ
ครับครับ
มันจะได้ถูกนะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
หาของก็ดีให้เลยทั้งดีทั้งถูกอยู่นี่ไม่ต้องห่วง
ค่ะ เออขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
คนไทยเดียวกัน
พี่ เอฟ ซี ดูนะคะ เขาว่าจะให้ของดี ๆ นะพี่เอฟ
ของดีและถูกอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
ซี <laughs>
เฉพาะคนที่รู้ใจเท่านั้น
ไปแล้วค่ะ อ้าว ผู้ใดนี่
กดเอกครับ
ใครคะนี่ ใครคะนี่ไม่เจอกันหลายวันเลยค่ะ
กดเอกมาครับ
คุณมาจาก คุณมาแต่ไหน
มาแต่บ้านครับ
จะคุณจะไปไหน
ไปตัดอ้อยเลยครับ
ไปตัดอ้อยใช่ไหมคะ ค่ะ ขี่มอไซค์ไปกับคนก๊อฟใช่ไหมคะ คุณโทรมาตอนฉันไลฟ์สดอยู่นะ
ผมไม่รู้ครับ
<laughs> มาดูไว้มาขอเบอร์ร้านกล้วยร้านนี้ไว้นะคะ ช่องที่บ้านตากลางนะคะ ก็มาเอาเยอะนะคะ กล้วยเจ้านี้นะคะ ถูก พันสองพันคะแนนแกก็ส่งนะคะ ส่งถึงบ้านนะคะ มันมีราคาเจ็ดหวีร้อยก็สวยนะคะ เจ็ดหวีร้อยคะแนนสวย แม่บ้านว่าจะเอาเบอร์ไว้นะคะ เผื่อได้สั่งให้น้องน้ำหวานจะได้ราคาถูก ถ้าเราซื้อตามตลาดนะคะ มันก็ ก็จะแพง เดี๋ยวจะเจ้านี้ถูกนะคะ ช่องดาวมงคลช่องหลายๆช่องนะคะ มาซื้อที่นี่นะคะ นานๆแกจะมาทีถ้ามีกล้วยแกก็จะมาวางประจำ ถ้าไม่มีกล้วยแกก็ไม่ได้มาวางนะคะ วันนี้นะคะ อยู่กับหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆเขาจะไปตัดอ้อยกันนะคะ พี่พี เอฟ ซี
เสิร์ชหาว่า
ไป คนก๊อฟกับน้องเป็ดขี่รถไปด้วยอ้น
ครับเราไปด้วยกันครับ
อ๋อไปด้วยกัน
ครับผมควรควรกล้องจะไปด้วยกัน
อ๋อ
เราจะขับยับไปครับ
อ๋อ คุณกินของลูกสาวฉันเหรอคะ
ไม่ได้กินครับ ผมรักเฉยๆ
ลักขโมยกินของน้ำหวานเหรอคะ
กินเยอะไม่ได้หรอก
<chuckles> ค่ะ อันนี้ก็ให้น้องน้ำหวานนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีมันแก้วด้วย มีอะไรด้วยนะคะ พอดีเป็นคนคนหล่อยนะคะแกซื้อให้ลูกสาวแก เดี๋ยววันหลังนะคะ จะโทรโทรเอาดีกว่ากับเจ้านี้นะคะ
ไม่จำมันยังวะ
กระป๋องกันมาค่ะ เดี๋ยววันหลังเอามา มากับเจ้านี้เนาะคนหล่อยเนาะ
ครับ
ได้เยอะอยู่เนาะเจ้านี้
เจ้านี้ไม่ค่อยเห็นมาเท่าไหร่ครับผม
นานๆมาทีต
เพิ่งเห็น
ต้องเอาเบอร์ไว้ จะได้โทรสั่ง เพราะว่าเขาบอกว่าน้องน้ำหวานถ้าได้กินกล้วยกับมันแก้วนะคะ จะกระตุ้นน้ำนมได้ดีนะคะ ตอนนี้ต้องบำรุงนางนะคะ ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ต้องบำรุง กระตุ้นน้ำนมหน่อย น้ำนมจะได้ดีนะคะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้นะคะ คนหล่อยก็จะไปตัดอ้อยนะคะ
ครับผมกำลังเดินทางไปหาป่าอ้อยครับ
อ่า
ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดครับผมก็ประมาณสี่ห้าโลครับ
ครับ อืม สี่ห้าโลใช่ไหมคะคนหล่อย
ครับ
อ่า อ๋อ อย่าลืมไปทะไปไปถ่ายเต่าในด้วยล่ะ อ๋อ เต่าว่าจะไปถ่ายวันอีกวันสองวันนี่แหละค่ะป้าแดง เพราะว่าหนูต้องไปบ้านก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ตัดอ้อยให้น้องน้ำหวานก่อนเนาะ ตัดอ้อยไว้ก่อนนะคะสักสี่
ครับช่วงนี้ก็หายากครับ
หาหญ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ อ่าแม่น้ำหวานไปถ่ายตุลาให้ดูหน่อยค่ะคิดถึงน้องจัง อ๋อ หนูก็เวลาคนเล็กกับหนูไม่ตรงกันนะคะพี่ อยากไปถ่ายอยู่นะคะ แต่ว่าคนเล็กเวลาเขาไม่ตรงกับหนูนะคะ เดี๋ยวว่างๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเนาะคนลอยเนาะถ้ามีโอกาสนะคะ จะไปถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูนะคะ ของตุลาก็คงซนแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวไปตัดอ้อยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายตอนอ้อยให้พี่ เอฟ ซี ดูต่อนะคะ ไปดูกันนะคะว่าแดดร้อนขนาดนี้นะคะ ทำเพื่อน้องช้างได้ขนาดไหนนะคะ วันนี้เพิ่งเพิ่งเสียธุระ คนหลอยก็ เอาดินลงลงช้างแล้วเนาะคนหลอยเนาะ
ครับผม
เอาดินสองคันรถใช่ไหมคะ
ครับผมสองแล้วครับผม
อืมเอาดินลงนะคะ ดินลงให้น้องน้ำหวานนะคะ
ครับ
เพราะอะไรคะถึงเอาลงคนหลอย
เพราะเอาไว้ลงให้มัน จะได้เวลา บอกยังไงผมขอบอกภาษาลาวครับ
เออพูดภาษาลาวเลยหนูแปลก็ได้
ครับผมเวลาเฮา เวลานอนมันจะบ่ได้ เจ็บกระดูกกระเดี่ยวครับผมสร้างครับ
อ๋อคนลอยบอกว่าอ่าให้เอาลงให้น้องน้ำหวานเพราะว่า น้องน้ำหวานจะได้ไม่เจ็บตัวเวลานอนนะคะจะได้ลุกขึ้นง่ายเพราะน้องน้ำหวานท้องโต
ครับผม
แล้วถ้าพื้นดินต่ำนะคะเวลานอนลุกมันก็ลุกลุกยากนะคนลอยเนาะ
ครับ
ลุกยากนะคะ ก็เลยเอาดินลงให้สองคันรถนะคะวันนี้เข้าลงช้างเดี๋ยวเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็จะไปถ่ายโอ้ถ่ายตอนที่ว่าเรากระจายดินเนาะ ให้พี่ เอฟ ซี ดูเนาะ
ครับ
ค่ะ เวลาบางทีเวลาไม่พอนะคนลอยแต่ละวันเนาะ
ครับแต่ละวันเลยครับไม่พอครับผม
อืมเลยไม่ถ่าย
บางทีเรามาตัดอ้อยบางทีก็ถึงค่ำก็มีครับบางทีก็รีบๆไปเอาช้างก็มีครับผม
อืมเลยบางทีแม่บ้านก็ไม่ได้ไปด้วยเลยไม่ได้ถ่ายลงให้พี่ เอฟ ซี ดูเนาะ ว่าทำอะไรแต่ละวันอย่างนี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี อยากถ่ายอยาก ให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูชีวิตนะคะการเป็นอยู่ของเราเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางไปที่ป่าอ้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะ